รถไฟฟ้าสารพัดสี บูมที่ดินชานเมือง ขึ้นยกแผง นครปฐมโตแรง 22.7% แซงกทมนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel47 จะนำข่าวสารเกี่ยวกับโครงการรถไฟฟ้าในสายต่างๆ และพื้นที่ที่ดินราคาขึ้นนะครับท่านผู้ชม เกี่ยวกับข้อมูลอสังหาริมทรัพย์นะครับ ERIC ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธอส. รายงานดัชนีราคาที่ดินเปล่าก่อนการพัฒนาในไตรมาสที่ 3 ปี 2567 นะครับท่านผู้ชม ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ ขอขอบคุณข่าวสารจากฐานเศรษฐกิจมติชนออนไลน์นะครับท่านผู้ชม วันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ REIC ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธอส. รายงานดัชนีราคาที่ดินเปล่าก่อนการพัฒนาในไตรมาสที่ 3 ปี พ.ศ. 2567 พบว่าจากการติดตามการเปลี่ยนแปลงของราคาที่ดินเปล่าก่อนการพัฒนา มีขนาดที่ดินตั้งแต่ 200 ตารางวาขึ้นไป ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล รวม 6 จังหวัด ประกอบไปด้วย จังหวัดกรุงเทพมหานคร จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรสาคร และจังหวัดนครปฐม มีค่าดัชนีเท่ากับ 391.1 เพิ่มขึ้นร้อยละ 2.9 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน ถือว่าอยู่ในอัตราที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยดัชนีราคาที่ดินเปล่าก่อนการพัฒนา 5 ปีย้อนหลังในช่วงก่อนเกิดโควิด-19 สะท้อนให้เห็นว่าผู้ประกอบการมีความเชื่อมั่นว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เริ่มกลับมาฟื้นตัวขึ้น แม้จะยังไม่สูงมากเมื่อเทียบกับช่วงก่อนเกิดโควิด-19 นะครับท่านผู้ชม แต่เริ่มเห็นสัญญาณการกลับมาซื้อที่ดินสำหรับการลงทุนโครงการก่อสร้างบ้านจัดสรรตามแนวรถไฟฟ้ามากขึ้น เห็นได้จากราคาที่ดินในหลายพื้นที่ขยับเพิ่มสูงขึ้นมาก เนื่องจากเป็นที่ทำเลที่มีศักยภาพด้านการลงทุน รวมถึงพื้นที่ปริมณฑลที่ได้รับอานิสงส์จากการพัฒนาทางหลวงระหว่างเมืองด้วยนะครับท่านผู้ชม อาทิ โซนจังหวัดนครปฐมเพิ่มขึ้นมากที่สุดร้อยละ 2.7 โซนอำเภอเมืองปทุมธานี ลาดหลุมแก้ว สามโคก จังหวัดปทุมธานี เพิ่มขึ้นร้อยละ 18.3 โซนตลิ่งชัน บางแค ภาษีเจริญ หนองแขมทวีพัฒนา ธนบุรี คลองสาน บางพลัด บางกอกน้อย บางกอกใหญ่ เพิ่มขึ้นร้อยละ 7.0% โซนเขตจตุจักร ห้วยขวาง ยานนาวาวัฒนา คลองเตย พญาไท บางคอแหลม ป้อมปราบศัตรูพ่าย บางซื่อ ดินแดง ราชเทวี และบางรัก หรือกรุงเทพชั้นใน เพิ่มขึ้นร้อยละ 6.2 และโซนจังหวัดสมุทรสาคร เพิ่มขึ้นร้อยละ 5.9 นะครับท่านผู้ชม นอกจากนี้ยังพบว่าราคาที่ดินเปล่าก่อนการพัฒนาตามแนวเส้นทางรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน ถือเป็นทำเลที่มีศักยภาพสูงในไตรมาส 3 ปีพ.ศ. 2567 ซึ่งมีอัตราการเพิ่มขึ้นของดัชนีราคาที่ดินเปล่าก่อนการพัฒนามากที่สุด 5 อันดับแรก เมื่อเปรียบกับไตรมาสเดียวกันของปีก่อน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นที่ดินที่รถไฟฟ้าเปิดให้บริการแล้ว และเป็นที่ดินที่มีจุดเชื่อมต่อรถไฟฟ้าตั้งแต่ 2 สายขึ้นไป ได้แก่ 1. รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ช่วงบางแค ถึงพุทธมณฑลสาย 4 มีค่าดัชนีเท่ากับ 458.8 เพิ่มขึ้นร้อยละ 7.0 โดยราคาที่ดินที่ปรับเพิ่มสูงขึ้นในเขตบางแคและหนองแขมนะครับท่านผู้ชม 2. รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ช่วงหัวลำโพงถึงบางแค มีค่าดัชนีเท่ากับ 534.5 รถไฟฟ้าสายสีทอง ธนบุรีประชาธิปก มีค่าดัชนีเท่ากับ 526.8 และรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงตลิ่งชันถึงศูนย์วัฒนธรรม มีค่าดัชนีเท่ากับ 518.7 โดยมีอัตราการเพิ่มขึ้นของที่ดินเท่ากันที่ร้อยละ 6.4 โดยราคาที่ดินปรับเพิ่มขึ้นมาก ส่วนใหญ่อยู่ในเขตภาษีเจริญ บางกอกใหญ่ และบางกะปินะครับท่านผู้ชม 3. รถไฟฟ้าสายสีลม มีค่าดัชนีเท่ากับ 503.6 รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ช่วงบางซื่อถึงท่าพระ มีค่าดัชนีเท่ากับ 495.9 และรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้ม หัวลำโพงถึงมหาชัย มีค่าดัชนีเท่ากับ 501.4 มีอัตราเพิ่มขึ้นของราคาที่ดินร้อยละ 6.3 เท่ากันทั้ง 3 สาย โดยราคาที่ดินที่ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ในเขตภาษีเจริญ สาทร และบางกอกใหญ่นะครับ 4. รถไฟฟ้าใต้ดินตลอดเส้นทาง มีค่าดัชนีเท่ากับ 552.4 และรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้ม ช่วงบางซื่อถึงหัวลำโพง มีค่าดัชนีเท่ากับ 543.8 โดยมีอัตราการขยายตัวของที่ดินเพิ่มขึ้นร้อยละ 6.2 เท่ากันทั้งสองสาย โดยเฉพาะในเขตสาทร คลองเตย และดินแดงนะครับ 5. รถไฟฟ้าสายสีเขียว ช่วงหมอชิตถึงสะพานใหม่ถึงคูคต มีค่าดัชนีเท่ากับ 508.2 และรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้ม ช่วงบางซื่อถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต มีค่าดัชนีเท่ากับ 500.3 มีอัตราการขยายตัวของราคาที่ดินเพิ่มขึ้นร้อยละ 5.8 โดยอัตราที่ดินที่ปรับเพิ่มขึ้นมากอยู่ในเขตสามโคก ธัญบุรี และบางเขน ทั้งนี้ จากอัตราการเติบโตของราคาที่ดินตามแนวเส้นทางรถไฟฟ้าที่มีการเปลี่ยนแปลงราคาสูง สะท้อนถึงความต้องการที่ดินในบริเวณดังกล่าวมากขึ้น เนื่องจากมีระบบโครงข่ายรถไฟฟ้ารองรับ ทั้งที่เปิดให้บริการแล้ว และโครงการที่กำลังจะพัฒนาขึ้นในอนาคต โดยแนวโน้มการเพิ่มขึ้นของราคาที่ดินในพื้นที่ตามแนวเส้นทางรถไฟฟ้าที่มีผลต่อการเพิ่มขึ้นของดัชนีราคาที่ดินเปล่าก่อนการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรมนั้น อยู่ในพื้นที่ที่มีการเชื่อมต่อรถไฟฟ้าหลายสาย เช่น บริเวณที่เป็นสถานีสำคัญ ทั้งนี้ REIC จึงคาดว่าราคาที่ดินตามแนวรถไฟฟ้ามีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในพื้นที่ที่อยู่ระหว่างการพัฒนาโครงการ หรือเริ่มเปิดให้บริการใหม่ เนื่องจากเส้นทางดังกล่าวเป็นทำเลที่ยังมีความต้องการในด้านที่อยู่อาศัย และใช้เป็นพื้นที่เชิงพาณิชย์ และหากภาวะเศรษฐกิจขยายตัวดีขึ้นตามการคาดการณ์ของกระทรวงการคลังว่าจะขยายตัวมากกว่า 3% ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากมาตรการกระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์ของรัฐบาล อาทิ มาตรการลดค่าธรรมเนียมการโอนและจดจำนองเหลือ 4.01% และการจัดทำสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำของธอส.ประกอบกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายของคณะกรรมการนโยบายการเงิน ปัญหาหนี้สินครัวเรือนลดลง และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน โครงการรถไฟฟ้าสายใหม่ และโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับท่านผู้ชม หากผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ จะเร่งพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยใหม่ เพื่อรองรับความต้องการที่อยู่อาศัยตามแนวรถไฟฟ้า เนื่องจากยังเป็นในช่วงเวลาที่ราคาที่ดินชะลอการปรับตัวขึ้นราคา ก่อนจะปรับเพิ่มขึ้นสูงในอนาคตต่อไปนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับโครงการรถไฟฟ้า พื้นที่ที่ดินบริเวณเลียบรถไฟฟ้านะครับท่านผู้ชม ที่ดินมีราคาเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ท่านใดที่สนใจราคาที่ดินก็เข้าไปติดต่อได้นะครับท่านผู้ชม ท่านใดที่สนใจจะลงทุนในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรร โครงการอาคารพาณิชย์ต่างๆนะครับท่านผู้ชม เขตกรุงเทพปริมณฑลนะครับ ก็จะมี 6 จังหวัดนะครับ มีกรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ และสมุทรสาคร และนครปฐมนะครับท่านผู้ชม มีอัตราเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ ราคาที่ดินนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใด กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ